10 อย่างที่ควรทิ้งเพื่อชีวิตที่มีความสุข ความสุขไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันคือความรู้สึกของเราที่เราสามารถเลือกได้ควบคุมได้ แต่หลายๆคนมักจะลืม หลายๆคนไขว่คว้าหาความสุขมาทั้งชีวิต แต่หารู้ไม่ว่ามันอยู่ที่การปรับมุมมองของเราในชีวิตเท่านั้นเอง และนี่คือ10สิ่งในชีวิตที่ถ้าคุณยังอยู่ มีอยู่ คุณควรทิ้งมันซะ เพื่อความสุขในชีวิตที่มากขึ้น 1. ทิ้งความอิจฉา เมื่อคุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มันจะดีต่อเมื่อมันเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ แข่งขันและพัฒนาตนเอง แต่มันจะเริ่มไม่ดีถ้าความสำเร็จของคนอื่นทำให้คุณรู้สึกริษยา และไม่สามารถยินดีกับคนคนนั้นได้ นี่แหละมันจะทำให้คุณทุกข์ 2. ทิ้งความกลัวที่จะเปลี่ยน หลายๆ ครั้งแม้สถานการณ์ปัจจุบันมันจะแย่แค่ไหน คนเราก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยน กลัวที่จะเปลี่ยน เพราะกลัวสิ่งใหม่มากกว่า แต่คุณหารู้ไหมว่าบางที่สิ่งใหม่มันอาจจะดีกว่าสิ่งที่คุณเจอมาอยู่มากมายก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นกล้าที่จะเปลี่ยนเถอะ 3. ทิ้งความคิดที่ว่าทุกอย่างต้องอยู่ในความควบคุม คนจำนวนไม่น้อยชอบความเป๊ะ ชอบให้ทุกอย่างอยู่ในความควบคุม เป็นไปตามแผน แต่พอมันไม่ได้เป็นไปตามนั้น ก็จะทุกข์ เพราะฉะนั้นปล่อยวางทำให้เต็มที่ ผลจะออกมาเช่นไร จงรับมันให้ได้ ไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้หมดหรอก 4. ทิ้งการงานที่มากเกินไป โดยเฉพาะ OT เพื่อความสำเร็จ เพื่อหน้าที่ เพื่อเงิน ทำให้หลายๆคนทำงานหนัก หนักเกินกว่าที่ควรจะเป็น เพิกเฉยความสำคัญของสมดุลระหว่างการทำงานกับชีวิตนี่ไม่ควรเลย เพราะสุดท้ายเมื่อคุณสำเร็จจริงๆ คุณจะเสียดายในหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เอากลับคืนมาไม่ได้ ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว หรือแม้แต่สุขภาพของคุณเอง บางทีหาเงินมามากมาย ได้ก็จริง แต่ผลสุดท้ายคุณกลับจะต้องเอามาจ่ายค่ารักษาพยาบาล กับร่างกายที่เสื่อมสภาพลงอย่างไม่น่าเชื่อของคุณ 5. ทิ้งการโทษคนอื่นหรือสิ่งอื่น หลายๆคนเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น จะต้องหาสิ่งของหรือคนมารับผิดชอบ ต้องโทษนู่นโทษนี่ตลอดเวลา เปลี่ยนจากแบบนั้นมาเป็นการนั่งมองที่ปัญหา และช่วยกันแก้ไขดีกว่า พูดจากันดีๆ 6. ทิ้งการบ่นหรือตำหนิตลอดเวลา แทนที่จะบ่นตำหนิเรื่องไม่ดีที่ไม่ได้ดั่งใจเราตลอดเวลา เปลี่ยนมุมมองใหม่เป็นการตั้งสติ มองปัญหาที่เกิดขึ้น เกิดอย่างไร แก้อย่างไร แบบนี้จะมีความสุขขึ้นเยอะเลย ใจเย็นๆ เจ็บ ทิ้งความคิดที่ว่าจะต้องถูกเสมอไป สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ไม่มีใครเก่งไปทั้งหมด การที่ต้องมานั่งเครียด กลัวว่าเราจะไม่สมบูรณ์แบบนั้น มันทำให้คุณไม่มีทางมีความสุขได้เลย ปล่อยวางและยอมรับในธรรมชาติของมนุษย์เสียเถอะ 8. ทิ้งความเชื่อที่จำกัดความสามารถคุณ บางคนมักมีความเชื่อที่ว่าเราทำโน่นทำนี่ไม่ได้ เราทำได้แค่นี้พอแล้ว ความคิดเหล่านี้เป็นอุปสรรคที่สำคัญในชีวิต ที่จะทำให้เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เรารักหรือท้าทายไปสู่ความสำเร็จจริงๆ 9. ทิ้งเพื่อนแย่ๆ คนรอบข้างแย่ๆ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม และได้รับอิทธิพลจากคนรอบข้างค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นอยากเป็นคนแบบไหน การคบเพื่อนคือเรื่องสำคัญ ถ้าเพื่อนดี คุณก็ดีไปด้วย ถ้าเพื่อนไม่ดี คุณก็พลอยแย่ไปด้วยเท่านั้น 10. ทิ้งอดีต อดีตคือประสบการณ์ที่ทั้งดีและไม่ดี มันคือสิ่งที่สร้างตัวตนของเราขึ้นมา แต่มันไม่ควรเป็นสิ่งที่รวบรวมความเสียใจในอดีต และทำให้คุณก้าวไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนั้นปล่อยวางและทิ้งมันไปได้บ้างก็ดี
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ